คิมซอนโฮจะยังคงเป็นนักแสดงนำในเรื่อง Sad Tropics และเขากล่าวว่าจะทำให้ดีที่สุด ตามรายงานของ Salt Entertainment เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน คิมซอนโฮจะยังคงแสดงภาพยนตร์ในฐานะนักแสดงนำในเรื่อง Sad Tropics และเขาจะทำให้ดีที่สุดสำหรับโอกาสที่ได้รับนี้ Sad Tropics เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง มีพ่อเป็นชาวเกาหลี มีแม่เป็นชาวฟิลิปปินส์ เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวย และมาเกาหลีเพื่อตามหาพ่อที่ทิ้งเขาไป โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำในเดือนธันวาคมปี 2021 Sad Tropics เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ 3 เรื่องที่คิมซอนโฮคอนเฟิร์มรับบทแสดงไปแล้ว ก่อนที่จะมีข่าวพัวพันกับอดีตแฟนสาวของเขา หลังมีข่าวออกมาทีมงานฝ่ายผลิตภาพยนตร์เรื่อง Dog's Day และ Two O'Clock Date ได้ออกมาประกาศถอดถอนตัวของเขาออกไป ในขณะนั้นโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Sad Tropics กล่าวว่าพวกเขากำลังพิจารณาอยู่ และล่าสุดวันที่ 1 พฤศจิกายน ทีมงานฝ่ายผลิตได้ออกมาเปิดเผยว่า พวกเขาตัดสินใจที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยยังคงมีคิมซอนโฮเป็นนักแสดงนำเหมือนเดิม